ให้ทีละ สิบ ล้าน ถูกคนมองใช้เกินตัว ชีวิต ลำไย ไหทองคำ จำใจลาออก ใช้วุฒิจบ ม.ห้า ทำงานเลี้ยงครอบครัว ทำงานทุกวัน ยอมเหนื่อยเพื่อให้ครอบครัวมีความสุข ใช่ค่ะ เราต้องดูแลแม่ ตา ยาย แล้วก็พ่อด้วยค่ะ แม่มาอยู่กับหนูที่กรุงเทพ ส่วนตากับยายอยู่ที่ต่างจังหวัด ตอนนี้ให้พ่อดูแลตากับยายค่ะ เราก็จะให้ตังตากับยายทิ้งไว้ทีละ หนึ่งถึงสอง หมื่น ส่วนถ้าอยากได้อะไรเพิ่มเติมเขาก็จะบอกเราเองค่ะ แต่ว่าพอเขาได้ไปเขาก็ไม่ใช้อะไร เก็บไว้เหมือนเดิม แล้วก็เอามาให้เราฝากให้ ส่วนคุณแม่จะเป็นคนเก็บตังค์ให้หนู เพราะหนูเก็บตังค์ไม่ค่อยอยู่ คนอาจจะดราม่ามองว่าเราใช้เกินตัว ก็น่าจะมีอยู่แล้วค่ะ หนูคิดว่านะ แต่อะไรที่เราทำแล้วครอบครัวเรามีความสุข ดีกว่าเราทำให้คนนอกมีความสุข แล้วครอบครัวเราไม่มีความสุข มันก็ยังไงอยู่ เราก็เอาครอบครัวเรา พ่อแม่เราให้มีความสุข ให้แฮปปี้ดีกว่า หลายคนมองว่าเราลืมตัว ก็มีคนพูดค่ะ บางทีเราทำงาน เราอาจจะไม่ได้ไป take care คนใกล้ตัว หรือคนสนิทมากเท่าที่ควร ด้วยความที่เราทั้งหาเวลาพักผ่อนด้วย ทำงานหนักด้วย แต่หนูก็ไม่ได้ยินที่เขาพูดหรอก แต่เขาน่าจะคิดคิดกัน อย่างคนที่เคยสนิทค่ะ พอช่วงที่เรามาทำงานเราก็ทุ่มตัวเองให้กับงาน ให้กับครอบครัวด้วย ไม่ได้ไปเจอเขาเท่าไหร่ ช่วงชีวิตที่ลำบากที่สุด ตอนนั้นช่วงนั้นก็มีท้อแท้นะคะ เพราะเราก็ลำบาก แต่เราก็สู้ชีวิตนะคะ ตอนนั้นยายมาขายของคนเดียว เรียกว่ายายเป็นเสาหลักของครอบครัวเลย ส่วนตาอยู่ต่างจังหวัด แม่ก็มาช่วยยาย หนูมาเรียนในกรุงเทพ แม่ไม่ได้ทำงานก็มาช่วยยาย หนูก็มาช่วยยาย ยายหาตังค์คนเดียว มาส่งหนูเรียน พอตอนป.สี่ หนูก็ไปร้องเพลง ได้ค่าแรงวันละร้อยกว่าบาท ครอบครัวเป็นแรงผลักดันให้มีทุกวันนี้ค่ะ เพราะหนูอยากให้ครอบครัวมีความสุข อยากให้เรามีเหมือนบ้านอื่นค่ะ ก็ต้องขยันเพื่อให้เรามีจุดนี้ อยากกลับไปเรียน ใช่ค่ะ อยากกลับไปเรียนนาฏศิลป์ เพราะว่าตอนก่อนหน้านี้หนูไม่ได้วางแผนชีวิตว่าจะเป็นนักร้องอาชีพ ตอนนั้นเราคิดไว้ว่าอยากจะเป็นครูสอนนาฏศิลป์ค่ะ คือหนูเรียนจบ ม.ห้า ค่ะ แต่ไม่ได้เรียนต่อ แล้วตอนนั้นหนูโดนกระแสพอดี หนูเองก็ไม่สบายใจ และไม่อยากให้โรงเรียนเสียชื่อเสียงด้วยค่ะ